สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับแล้วก็ในรายการวันนี้เนี่ยผมจะนำเสนองานมีดพกสักหน่อยดีกว่าไม่ได้ขึ้นมาก็นานแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆอยากจะแนะนำโคลัมเบียแล้วก็ อยากจะให้ดูในรุ่นที่มันคลาสสิกนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวมันจะมีงานใหม่เข้ามาอีกน่าจะประมาณสัก 4-5 วันนะครับน่าจะมีงานใหม่เข้ามาอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวมาขึ้นให้ดูอีกทีนะครับตัวนี้เป็น G56 เป็น โมเดลตระกูลที่ว่ากันว่าดูสวยและก็หรูหราที่สุดในบรรดาตระกูลของโคลัมเบียนะครับซึ่งผู้ที่ชอบงานสะสมเอาไว้ตั้งโชว์แบบสวยๆเนี่ย งานตระกูล G นั้นน่าจะพลาดไม่ได้อะครับคุณผู้ชม ดูจากลวดลายแล้วก็ด้ามจับที่เป็นลายไม้แท้ด้านหลังตัวสันกันกระแทกแบบเรียบนะครับที่มาพร้อมกับใบมีดที่เป็นสไตล์แบบเปอร์เซียนะครับเนาะมันก็จะเชิดๆนิดนึง แล้วก็ในงานที่เป็นประเภทนี้เนี่ยนะครับ มันใช้งานทั่วๆไปได้เวลาเราตัดพวกกล่องพัสดุหรือเอาไว้ใช้พวกหั่นหมูแทนก็ได้นะ แล้วมันดีอย่างก็คือมันไม่ค่อยเกิดสนิมด้วยครับปกติแล้วไอ้พวกคราบ เขาเรียกว่าคราบคลาวจากหมูหรือว่าพวกน้ำต่างๆเนี่ยมันจะเกาะบริเวณใบมีดถ้ามีดที่เป็นพวกเหล็กเลยเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเกิดคราบสนิมได้ก็จะต้องดูแลที่มากหน่อยแต่ว่าตัวนี้ก็จะสมบุกสมบันได้นะครับแถมราคาดีด้วยนะตัวนี้400 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับความยาว 12 นิ้วครับสันหนา 4 มิลลิเมตรความกว้างใบมีดอยู่ราวๆประมาณสัก 4 เซนเห็นจะได้ ก็ G56 ครับนะสวยเฉียบแน่นอน ในรายการนี้ครับคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยชอบงานพวกซิปโป้งานแท้หรือเปล่าครับตอนแรกกะว่าจะนำเข้ามาดีไม่หว่าเพราะว่ามีช่องทางแล้วตอนนี้นะครับในการติดต่อพวกงานพวกซิปโป้พวก งานมีดพับงานแท้ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะมีช่องทางหลายๆแบรนด์แล้วนะครับคิดว่าน่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเดือดแน่ๆนะครับนะเดือดแน่ๆ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นตระกูล SA ครับคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ออกหน้าจอสักเท่าไหร่เนาะคิดว่านานๆออกทีก็ดีเหมือนกันเป็น SA 23ครับตัวนี้400 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับตัวซองเนี่ยเป็นซองผ้าไนลอนมีให้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าอยากจะเน้น detail รายละเอียดไปที่ตัวมีดมากกว่า ด้ามจับของมีดเนี่ยมันเป็นงานเรซินเขาสัตว์นะครับแล้วก็สันท้ายเนี่ยเป็นแบบกันกระแทกสีออกทองเหลืองทองเหลืองนะครับแล้วก็บริเวณบังคมเนี่ยมันจะเป็นบังคมสีออกทองเหลืองเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ทองเหลืองแท้นะมันก็จะเป็นตัวเคลือบนั่นแหละแต่โดยพื้นผิวของมันเนี่ยน่าจะเป็นตัวงานสแตนเลสมากกว่าแล้วก็เคลือบเอาไว้ด้วยสีออกทองทองนิดนึงนะครับ บริเวณตรงใบมีดเนี่ยเป็นการกราฟิกลวดลายให้ดูมีความดิบแล้วก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น งานมีดพกที่ ขนาดความยาว 12 นิ้วเหมือนกัน สันหนาก็ 4 มิล แต่ว่าความกว้างของใบมีดเนี่ยอยู่ประมาณสัก 3.5 เซนจากจุดที่กว้างที่สุดนะครับ โดยประมาณนะ ก็ดีไซน์ทำออกมาเฉียบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็บริเวณด้ามจับที่เป็นพวกงานเรซินเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าเป็นงานเขาแท้ๆเนี่ยมันใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการ ขนส่งข้ามประเทศนะครับ เพราะว่าเขาต่างๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ในการควบคุมด้วยอะไรด้วยนะครับเนาะก็ได้เป็นงานแบบเรซินมาก็ดีเหมือนกันนะครับ โชว์สวยเหมือนกัน แล้วก็ทำได้ดีด้วย เวลาเข้าตู้โชว์เนี่ยคือมันโดนไฟแล้วมันค่อนข้างเล่นไฟนะครับผม แต่ว่าข้อเสียหลักๆ ก็คือเวลามันผ่านกาลเวลาไปนานๆแล้วเนี่ย ตัวพวกเรซินต่างๆเนี่ยมันก็จะสีซีดลงบ้าง fade พอมัน fade ลงปั๊บมันจะไม่ค่อยสวยเหมือนพวกเขาสัตว์จริงๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ราคาก็ประหยัดกว่ามากนะครับ ตัวนี้ 400 บาทฟรีค่าจัดส่งนะ ใช้งานทั่วไปได้ดีครับคุณผู้ชม ก็ สำหรับพวกงานโคลัมเบียเนี่ยผมก็มีให้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยๆทยอยไล่เลียงอีกทีนะ ปัจจุบันนี้งานพวกมีดต่างประเทศเนี่ยโอ้โหก็ออกไปเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียว จากเดือนที่แล้วนะครับ ตึงๆตื้อๆนะ ตอนนี้งานต่างประเทศออกแบบรัวๆเลยนะครับ นะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่อุดหนุนนะครับผม ต่อมาครับ SA 76 ครับ ตัวนี้ 350 บาทนะครับ มีค่าส่ง 50 บาทนะ ก็จะจบที่ 400 ถ้าสั่งเล่มนี้เล่มเดียว ผมว่าเล่มนี้เนี่ยมันมีความซาบซ่านะ แล้วมันก็ดูไม่เบื่อด้วยนะครับ เพราะว่ามันเล่นลวดลายที่ ดูแปลกตาดี บางทีเนี่ยเราเล่นตัวมีดที่ด้ามแบบเรียบๆแล้วอาจจะดูเบื่อใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบเปลี่ยนแบบแนวแบบนี้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ ลักษณะไม้เนี่ยใช้ไม้ทั้งหมด 4 สีเลยนะครับ ก็จะเป็นไม้ดำ ไม้สีน้ำตาลน้ำตาลแบบ สะท้อนแสงเลยนะ อันนี้นะครับเล่นเหมือนไฟๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลอ่อนนะครับอ๋อใช้ 3 สีนะไม่ใช่สีนะ1 2 3นะครับนะ3สี 3 สี แล้วก็บริเวณใบมีดฉลุลายด้วยครับ ข้อดีก็คือพวกงานฉลุลายแบบนี้เนี่ย เวลาหั่นเนื้อหมู เวลาเนื้อหมูติดที่ใบมีดเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะ มันก็จะแบบพอหั่นปุ๊บเนี่ย มันมีอากาศแทรกไงทำให้พวกเนื้อหมูที่หั่นไปมันก็จะหลุดร่วงลงมาร่วงลงมาร่วงลงมา แตงกวาก็เหมือนกัน เวลาหั่นแตงกวาที่มีน้ำฉ่ำๆเนี่ย มันก็จะไม่ติดที่ใบมีด มันก็จะร่วงลงมาเหมือนกันนะครับ ตรงปลายเป็นลักษณะแบบ drop point นะครับ ก็คือจะเป็นงุ้มลง นะแล้วก็โมเดลเป็น SA 76 นะครับ ก็ตอนนี้ความยาวเท่ากันเลยนะครับ คือ 12 นิ้ว สันหนาอยู่ 4 มิล ความกว้างเนี่ยราวๆประมาณสัก 3.7 เซนเห็นจะได้นะครับ โดยประมาณคาดการณ์จากสายตานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะ บางทีโคลัมเบียเนี่ยเวลาเราสะสมเนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องสะสมเป็นคอลเลกชัน เป็นแบบตระกูลเลยเนาะ SA ก็ SA ไปเลย G ก็ G ไปเลย อะไรแบบเนี้ยมันจะดูสวยฉ่ำมากๆนะครับ มันดูเล่นลวดลายที่ใช้ได้กันเลยทีเดียวนะ ตัวนี้ก็350 บาทนะครับมีค่าส่ง50 บาทก็จบที่400อยู่ดีแต่ว่าบางทีเราเอาไปซื้อกับตัวที่มันมีฟรีค่าส่งอยู่แล้วแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องจ่ายค่าส่งเพิ่มนะก็เท่ากับว่าซื้อเล่มนี้ที่350เหมือนกัน เวลาซื้อโคลัมเบียเนี่ยก็แนะนำแบบเหมือนหลายคนทำนะครับเนาะก็คือแบบซื้อตัวที่มันมีฟรีค่าส่งไปด้วยแล้วก็ซื้ออีกตัวหนึ่งที่มันต้องเสียค่าส่งแบบเนี้ยก็ไม่ต้องเสียเลยก็ถือว่าส่งฟรีไปอะไรแบบเนี้ยนะครับก็แบบนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดีเหมือนกันที่หลายคนใช้นะครับในร้านของผมนะเพราะบางรุ่นบางอะไรเงี้ยนะครับเราช่วยได้ก็เราก็ช่วยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล SA 81 ครับก็หนึ่งในโมเดลที่เป็นทรงจิกโกบ้านเรานั่นแหละแต่ว่าตัวนี้มันมีข้อดีอย่างการจับของมันเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับเพราะว่าตัวบางคมมันเองเนี่ยเล่นลวดลายที่พลิ้วไหวเลย เนี่ยนะครับป๊าบโค้งรับนิ้วด้วยแถมบริเวณด้ามจับด้านหลังเนี่ยลักษณะมันคล้ายๆกับทรงบั้นท้ายปืนนะครับเวลาจับปั๊บเนี่ยมันจะกระชับเนาะแล้วก็ตรงบริเวณมีดเนี่ยสันจะตรงดิ้งเลยนะครับ แล้วใบค่อนข้างดุดันด้วยบริเวณตรงกลางไม่ใช่เรซินนะครับแต่ว่าเป็นไม้นี่แหละแต่เขาเอาไปย้อมสีตัวไม้ชนิดเดียวกันนะครับแต่เพียงแค่ย้อมสีมันให้มันดูแตกต่าง ก็สวยดีความยาวยังคงเดิมครับ12 นิ้วครับโดยประมาณสันหนา4 มิลความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 3.5 เซน ไม่ได้กว้างเท่าพวกตระกูล G แต่ว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยก็ดูเป็นอีกแบบหนึ่งที่ถ้าเกิดสะสมงานเรียบๆเบื่อแล้วเนี่ยก็ขยับมารุ่นนี้ก็ได้นะครับก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันสำหรับเจ้า SA 81 นะครับตัวนี้ราคา400 บาทฟรีค่าจัดส่งนะเหมือนจะเหลือเล่มเดียวแล้วด้วย นะใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยว่านะฮะ ต้องไวนิดนึงนะครับ <laughs> สวยว่ามัวแต่นึกเออเอาดีไม่เอาดีไปแล้วนะครับนะก็จะนานหน่อยทีเนี้ยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สั่งพวกงานโคลัมเบียเข้ามาบางทีมานอนแอ้งแม้งอยู่ที่ร้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาทุนไปหมุนในส่วนของพวกมีดพับอะไรเงี้ยมันจะไปได้ไวกว่านะครับ จัดให้อีกสักหน่อยเหลือเล่มเดียวเหมือนกันตัวนี้มัน เป็นงานมีดนะครับ450ครับค่าส่ง50 บาทก็จบที่500นั่นแหละมันเป็นตัว ปลายตัดเฉียงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ยเหลือตัวเดียวเลย แล้วก็ด้ามจับเป็นด้ามไม้สนนะครับ เป็นด้ามไม้สน เบานะน้ำหนักมันเบา แล้วก็ตัวผิวของตัวไม้สนเนี่ยมันขาวนะครับเวลามีอะไรเปื้อนเนี่ยมันสังเกตเห็นได้ง่ายเวลามันเปื้อนมากๆเนี่ยบางทีคนญี่ปุ่นเขาจะแบบถอดออกเลยนะถอดออกแล้วเอาด้ามใหม่ใส่มันใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับบริเวณปลอกเนี่ยเป็นงานสแตนเลสนะครับไม่ใช่พลาสติกนะ ลักษณะเหมือนสแตนเลสแข็งๆนะครับเนี่ย ใบมีดเองก็เป็นเกรดพรีเมียมนะครับใช้งานได้ดีปลายตัดเฉียงนะ เนี่ยเขาเรียกว่าทรงแบบยางาฮิบะครับทรงยาวๆทรงแล่ปลาปลายตัดเฉียงนะครับนะกล่องแดงก็บอกคุณแม่แล้วกันเอามีดเชฟกล่องแดงนะหัวตัด ตัวปลายตัดเฉียง นะก็จะจบราคาที่450นะครับค่าส่ง50 บาท ก็500นะครับ อ่ะอีกสักนิดสักหน่อยนะในราคาที่แรงกว่าแต่ว่าสั้นกว่าตัวนี้ เป็นงานของ มีดเชฟเหมือนกันคุณผู้ชมตัว550ฟรีค่าส่งนะทำไมมันแพงกว่าตัวเมื่อครู่นี้อ่ะลองดูแล้วกัน มาบนะครับจากแบรนด์ของโอมากาเสะนะครับผมจะให้ดูทั้ง2รุ่นเลย รุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบใบเรียบ เฉียบขาดเลยนะครับความคมนี่แบบคมกริบเลยนะเฉียบขาดเลยครับด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้คอเนี่ยเป็นทองสีออกทองเหลืองนะไม่ใช่ทองเหลืองแท้ๆนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบตัวสแตนเลสนั่นแหละแต่มันเคลือบสีออกทองเหลืองทองเหลืองหน่อย นะเป็นโมเดลแบบเรียบครับตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ถนัดแบบทั้งซ้ายและขวาได้เลยนะเพราะว่าองศาการทำเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากันเลยนะครับไม่ได้ทำมาแบบเฉพาะทางให้คนที่เล่นมือซ้ายหรือว่ามือขวาเนี่ยนะครับได้ใช้อะไรนะครับเนาะแต่อย่างพวกงานเนี่ยกล่องแดงตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ทำงานครัวมือขวา นะครับแต่อย่างเงี้ยได้ทั้งสองมือเลยถ้าแนะนำก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะจะใช้งานได้คล่องตัวกว่าแล้วก็เรื่องของความคมเนี่ยทำได้ดีมากนะครับจะดูจากองศาการเปิดคมก็ได้ มับเขาให้นะฮะ เปิดคมได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับแต่ว่ารุ่นแบบเรียบๆเนี่ยคนนิยมมากกว่าเนาะบางที คุณแม่บ้านเนี่ยซื้อไป ก็ไปใช้งานเขาบอกโอ้ใช้งานได้ดีแล้วก็ดูสวยด้วย นะแต่ว่าพอรุ่นแบบนี้ปั๊บเนี่ยอาจจะต้องขยับไปใน รูปแบบก็คือก็ใช้เหมือนกันในบ้านก็มีคนใช้แต่บางคนเอาไปแคมปิ้งมากกว่า ใช้แคมปิ้งเพราะว่ามันดูเท่มันดูดิบเวลาถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้โหวันนี้ไปแคมปิ้งแล้วเอาหมูเนี่ยนะครับผมไปทำแบบเป็นโจ๊กหมูตอนเช้าๆเนี่ยนะครับผมวางตอนหั่นหมูเนี่ยแหม มีดมันดูเร้าใจมันดูแบบลุยๆดีเขาก็จะเล่นเป็นรุ่นนี้กันนะครับโอมากาเสะแบบมีลวดลาย นะครับก็จบที่550เหมือนกันคุณผู้ชมทั้ง2รุ่นเลยทั้ง2เล่ม ชอบถูกใจแบบไหนก็สามารถติดต่อได้ครับที่เบอร์โทร 063-130-5304 ครับตรงนู้นเลยบ้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ